กูอยากดู TikTok ว่ะไอ้เหี้ยมีอะไรให้กูดูบ้าง TikTok
กูให้โอกาสมึงนะไอ้ตะถ้ามึงลงไวพรุ่งนี้เจอกัน
โอ้ยงั้นกูลงก็ผมลงตีหนึ่งครึ่งตลอด ถามคนดูก็ได้ครับลงไวยังไง ผมลงตีหนึ่งครึ่งตลอดนะครับพี่ผมจะลงไวได้ไง เออ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ เอ้าอะไร ให้ผมตีอะไรกันแน่เนี่ย เอาอะไรเนี่ย ผมจะลงแล้ว ลงไหนปะลงลิ้น
ให้ค่าอาหารกุมารเท่า
เขามาอย่างวะเนี่ย อ่านโดเนทร้อยแปดกูเห็นแล้วกูเห็นเขาแล้ว กุมารเท่าพ่อ อ๋อเขาโทรไปไม่รับมีเรื่องกูนะ อ๋อเขาไปแล้วเหรอวะคนดู มึงติดกูขนาดนั้นเลยเนี่ยเหมือนเหมือนมึงมึงเป็นยาเสพติดอะ แล้วพอกลัวมาแบ่งพวกมึงดูดอะ เออเว้ยเฮ้ มึงไปกล้าไปสั่งนะสตรีมเมอร์อื่นไหมพี่ลงเวลานั้นพี่ลงเวลานี้ เหี้ย เหมือนเป็นยาเสพติดอะ เหมือนทำทำเหมือนกูเป็นเมีย
คำพูดเดิมไว้พรุ่งนี้ตีสอง
เออก็ตีสองไง
ไม่เอา
ตอนนี้ตีสองไป
แสนหนึ่งอ่ะ
ฮะ
แสนหนึ่ง
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับ
กระกระเป๋าเอ่อ หนึ่งสามสามห้าครับ
หนึ่งสามสามห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ กระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งสี่ครับ
ผมไอดีแปดศูนย์สี่พี่เคน
ก่อนตีสองรู้กันนะ
ง่วงวะเนี่ย
ไม่ง่วง
ก่อนตีสองรู้กันนะโอเคอะไรพี่สรุปพี่มาเป็นอะไรกับผมเนี่ยพี่ธนบดี
โอเคพี่
พี่ไปฆ่าคนพี่ก็ไปฆ่าคนอื่นว่ะมาฆ่าอะไรผม ครั้งที่แล้วผมไปฆ่าคนพ่อคนแม่พี่เนี่ยวะไอ้เหี้ย ขู่กูอยู่นั่นแหละ แจ้งความแม่งเลยเนี่ย มาว่ะไอ้เหี้ยเอาชีวิตเป็นเดิมพันกูแจ้งความรอเลยเนี่ยเอาไหมให้กูโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งตอนนี้เลยไหมล่ะ กูเอาจริงด้วยอย่าท้าทายน่านมืดนะ กูบอกก่อน เอาไหมล่ะ แจ้งไปแจ้งความไปปุ๊บเดี๋ยวก็ร้องไห้อีก พี่อยากกลับไปอยู่ในคุกไหมผมถาม ถามพี่แค่นั้นแหละว่าพี่อยากกลับไปอยู่ในคุกใช่ไหม ผมถามพี่ว่าพี่อยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกไหมถ้าพี่มาโดนให้ผมแบบขู่ผมอะ ผมแจ้งความนะแล้วแจ้งความไม่พอพี่มาหาผมถึงบ้านหนึ่ง พี่โดนตัวผมเสียอยู่แล้วสี่ห้าแสน โดน เอ เอ ฟ้อง ไม่ใช่ เอ เอ นะ เอ ไอ เอ นะแต่มึงคิดว่าเป็น เอ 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 อีก ไม่ใช่ไอสังกัดพี่แบงค์นะ เอ ไอ เอ ผมไปทำประกันชีวิตมา ประกันชีวิตของผมอะ เดือนละสามหมื่น พี่ก็คิดเอาแล้วกัน พี่กล้ายังโดนตัวผมไหมล่ะพี่ยังกล้ามาหาผมอยู่ไหม พวกมึงก็คิดเอาแล้วกัน ถ้าพี่กล้ายังมายุ่งมามาโพสอะไรอย่างนี้ผม ผมแคปหลักฐานไว้ใน stream นี่แหละว่าพี่มาขู่ผมใน stream ก่อน ผมทั้งขอโทษขออะไรพี่แล้ว แต่พี่อวดเก่งจะมากระทืบผมไง ถูกไหมครับคนดู คนดูอยากเป็นพยานให้ใคร หนึ่ง พี่ธนบดีสองผม ถ้าใครไม่อยากเกี่ยวให้กดบวกสองนะ ศึกนี้ไม่เกี่ยวกับคนดูนะให้กดบวกสอง ไม่พวกคุณเลือก
เกมอะ
ตัวใหญ่ไหมนะ
เออมึงไปอยู่ฝั่งเขามึงมึงโดนจับมาแล้วมึงก็ล่อง พวกมึงโดนจับมาพวก
เมื่อกี้ตูเย่อยู่อ่ะ
ตุเย่ ตุเย่
ได้โทรมาหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ใช่
ได้ยินเลยอ่ะ
อยู่ไหน
อยู่กลาดกลาง
ไปอยู่กับพี่พี่
อยู่ตรงไหน
อุ้ยเอ้า อุ้ยใคร
ถึงแล้ว
มานะ
อ่ะฮะ
พี่ต้อมไงพี่ทำอะไรพี่ชาย
เปล่าน้องเลิฟก็อยู่นี่แหละ
ทำอะไรพี่หนึ่งก็ คุยกับพี่ไงพี่
ไม่ไปทำอะไรต่อ
นั่งขับรถเล่น
ปืนแล้ว
ไปเที่ยวมาสนุกไหมครับ
พี่
ขึ้นมาดิโป้ พาเมย์ขึ้นมา
ได้
เฮ้ยคุณต้องไปบอกเพื่อนๆก่อน นั่นน่ะเพื่อนๆยืนรอ
เอาไปบอกเลย
ไปเลย
ไปไหนอะ
พี่ตอนก็ไม่ไปแล้ว
โอเคน้อง
ครับ
เห็นไหมล่ะพี่ธนบดีโดนมาทีเดียวผวากูอะ สรุปเราจบกันนะพี่เนาะเราไม่มีอะไรต่อกันแล้วนะพี่เนาะ ผมไม่ได้ขู่พี่นะแต่ผมเอาจริงนะถ้าพี่มาโดนตัวผมผม พี่หา
มา
ฮัลโหลครับพี่
ครับ
หลุดหลุด
เอาพี่ฮันติดหนุ่มมานี่
no ไม่ได้ติด
เสียจัดเราพลทหาร
ขึ้นรถมาดิ ใครจะทำอะไรอ่ะ
เอาเลยครับรังสีมันรับผิดชอบเอง
ไม่ได้ปล่อยครับคุณไม่ได้ปล่อยใช่ปะ
เอาเลยครับรังสิตรังสีมันรับผิดชอบเอง รังสีมันรับผิดชอบอะไร
ครับ
เราจะรับผิดชอบอะไร
ขอโทษนะคะ
ขอโทษครับลงมานะครับ
นิดนึงนะครับ
เมบีเมบี
เล่นชู้
ทำอะไรมาบ้างวันนี้
ก็ไม่ได้ทำอะไรก็
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า กูจะรั่วกับแชทมึงว่าอินจนหลอน
นะเออแป๊บนึงนะแสดงว่าพี่พี่ลังเอ้ยพี่ธนบดีไม่โกรธผม ขอบคุณครับพี่เลิฟ แล้วแหละพวกมึงไปยุหยันปั่นแกล้งพี่เขาเองกูช่วยไม่ได้นะถ้าพี่เขาจะไปกระทืบพวกมึงเองอ่ะ ฮ่าไม่เกี่ยวกู ขายให้หน่อยครับใบเบฟ้า เอไม่เห็นเย็นเลยวะบูไปดูดู ครับ
ไร พูดไปทีเดียว
เอา
ตีหนึ่งเหรอ
เออแป๊บนึงครับรู้แล้วจัดการให้ครับ
ผมผมผมเอา หลักฐานที่พี่มาตัวพี่ลงทวิตแล้วนะ
อย่าตามอย่าอย่าอย่าพี่เอาให้โตแล้วรู้แล้ว เอาขายขายขายสว่านสามแปดศูนย์เค แล้วก็ รับอ่ะขายสว่านนะขายเวเบร้อยหกสิบ ได้ยินไหม
อ่ะฮะอะไรอีกพูดมา
แล้วก็ รับเครื่องยนต์ เจ็ดแสนห้า ก็คนดูไงพี่คือกูเม่น ไม่เกี่ยวกับกูเนาะ เออ เป็นไงครับสนุกไหม
สนุกดีค่ะไปโดดน้ำผามาด้วยอ่ะ
อือหือ สนุกจัด เพราะว่าแม่งงอมอ่ะมันไม่มีอะไรทำเว้ย แต่มันก็สนุกเป็นแล้วแต่คนนะ
ลืมโพส
ไอ้กะฮิโรชิไม่ไหว อ่าประมาณนั้นคนเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยว เราจะมา เราถามไอ้ฟ้าก่อนมันอยู่ไหนจะไปดู
อ้าวเขาตีเหรอ
ยัส
ตีใครอ่ะ
ตีกับแก๊งอะไรไม่รู้มันไปตีกันได้ยังไงก็ยังไม่รู้เลย
มีสิบกระบอก ไอพี่
ฮัลโหล
โอ้
อ่า ได้ยินไหม
ว่าไงโทรมาว่าไง
พี่อยากสอบถามทำไมถึงแพ้
ทำไมถึงแพ้เหรอ
อือ
ก็ก็ไฟมันไม่ไหว
ไข่แม่งโทรมาไว้เวน
แต่ถ้ามึงด่าคนดูเมื่อไหร่เจอกันนะ
แต่ถ้ามึงดูด่าคนดูเมื่อไหร่เจอกันนะครับพี่ได้ได้ผมไม่ด่าครับผมด่าเป็นบางคนนะพี่ ว่าอีเหี้ยไอ้ซัดอ่ะผมด่าเป็นบางคนพี่ แต่ผมไม่ได้ด่าพี่นะพี่เลิฟลก เหี้ย ผมด่าคนดูบางคนที่มันด่าผม เหี้ยลก มึงเก่งในเวน ทำเป็นจะมาท้ากูตรงกูต่อยมึงดูสภาพตัวมึงก่อนเลยไอ้ควาย เหมือนกูกลัวมึงอ่ะเหี้ย ฮัลโหลตั้มมันมีอะไร
เบลเจอเบลไหน
เออเดี๋ยวพี่ไปพี่ทำธุระอยู่
เจ้ากอ
โอ้ย พี่พี่ตีมอยู่ตั้มเดี๋ยวพี่ลงตีมพี่ไปเอาให้
ใช่ไหมเดี๋ยว
เออ
หลังตีมโอเค
ผมไม่ได้ด่าพี่นะผมด่าคนดู มึงโดนแน่กูมาอ้วน ไม่ออกไหม
ว่าไงพี่ว่าไง
อยู่ไหนเดี๋ยวแมนดู
ไม่ยังไม่ได้ไฟ
แล้วอยู่ไหนล่ะ
อยู่หน้าสอนอพี่
ทำอะไร
อ่ามาดัก
เอ้า สรุปเขาเกมเยอะเหรอ
ก็เออสามคนนะพี่
ฮะ
ก็เขาได้แค่สามเอออะ
หมดไฟนะนะ
ใช่ได้แค่สามเออ
แล้วมึงได้เขากี่เออ
ไม่ได้เลย
อ๋อตามอยู่ ตามอยู่เหรอน้อง
ผมไม่ครบด้วยเฮีย
อ๋อยังว่าอยู่
มาเร่งพวกผมไง
แล้วไปมีเรื่องอะไรกันนะ
แม่งไปเลย
ไปมีเรื่องอะไรกันเรามีฟังเลยปะ
ฮะเปล่ามันมาปล้นพวกผมตอนเย็นตอนสามตอนสี่โมงเย็นมาปล้นพวกผมแล้วผมโพสทวิตด่ามันแต่ว่ามันเอาเรื่องที่ผมโพสทวิตด่ามันมาซื้อ
โอ้ยมันเอามึงเลยเหรอ
อืมไม่เป็นไรแต่
คือยังไงนะน้อง
แต่ผมบอกไปแล้วผมบอกไปแล้วบอกว่าถ้าถ้าจะซื้อเรื่องที่ผมโพสทวิตด่าอ่ะก็ก็มีแผลอยู่ก็คือเรื่องปล้นผมก็สามารถไปซื้อมันได้อีกรอบนึง
อ่า
ก็คือจบเนี่ยผมสามารถตีมันต่อได้
อ่าได้ตายเพราะปังนะมึง
ได้ยินไหมพี่
ได้ยินพูดต่อเลย
นั่นแหละ
ไม่เกี่ยวกับพี่ ผมด่าคนดูพี่ธนบดีผมไม่ได้ด่าพี่เลยผมจะด่าพี่ทำไม
ไฟแม่งไม่ไหวเว้ยเฮียผมยิงแบบยิงสุดๆแล้วไอ้เฮียเจ็ดสิบสองนัดยิงจนหมดอะวนออกไปใส่ลูกกระสุนเพิ่มเข้ามายิงต่ออีกอะก็ไม่ไหว
เฮีย มันพิมพ์แต่เฮียมา แล้วเองไป เองไปเอาเรื่องเขาหรือว่าเขาเรื่องเอาเรื่องเองเนี่ยรอบเนี้ย
เอามันเอาเรื่องพวกผมดิ
โอ้ยมันเอา
ก็ผมก็บอกอยู่
เป็นคนปล้นแล้วก็เอาเรื่องด้วย
อืม ก็มามาปล้นพวกผมแต่แต่มันเอาเรื่องที่ผมโพสทวิตด่ามันเอาเรื่องที่ผมโพสทวิตด่ามันมาซื้อ
มึงไม่ด่าว่าอะไร
บอกว่าไอ้สัตว์เดี๋ยวเอาแก๊งแม่งแตก
เอ๊บ แล้วเขารู้ได้ไงว่าเขาเจาะจงกันนั้น มึงตอบมึงตอบโพสทวิตไปหรอว่าเป็น
ไม่ไม่ผมผมพิมพ์ชื่อแก๊งมาเลย
เออเอาดี
อืม คนผมมันไม่พร้อมเว้ยไอ้เหี้ยมันเมื่อวานเล่นกิจกรรมกันแล้ววันนี้มันมันพักกันห้าหกคนอะ แล้วผมต้องหาคนมาแทนอะ เนี่ยขนาดหาคนมาแทนคนยังไม่ครบเลย
โอ้โห ล้อหลอกอะไรผมไม่ได้ล้อหลอกผมด่าไอ้เหี้ยบางคน หมายถึงคนดูนะที่แม่งคิดว่าตัวแม่งเก่งเหี้ย จะมากระทืบกู กูบอกมาแล้วใครจะมากระทืบกูกูก็แจ้งความ แต่ถ้าเป็นพี่ธนบดีอ่ะกูยอมให้คนเดียว อันนั้นก็คือพี่เลิฟกู แต่ถ้าเป็นพวกมึงนะ
มันไม่ออกคุกมามั่งเลยเหรอวะ ขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอคนนึงเซตรอช่วยเพื่อนที่ออกตู้ด้วยนะแล้วก็พาไปเก็บปืนเลยเอาแค่แบบเซตหลักพอ คนมีปืนให้เก็บเข้าตู้ไปให้หมดเลย โอเครู้เรื่อง
มีคนถามสว่านสามแสนห้า
สว่านสามแสนห้าคือ
สว่านที่เจาะมีคนเอาไวเบย์อ่ะแต่ต้องไปส่งที่เห็ดอ่ะ
โอ้ไกลไป
สามอันอ่ะ
ฮัลโหลน้องมึงสว่าน
ไปเหรอ
เอา
อันไหม
โอ้มึงจะเอากี่อันเนี่ยกูงงเนี่ย
อีกอันเลยอันหนึ่งใครแล้วมันเกลือมากเลยอ่ะผม
สองได้ไหม
โอ้ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
อยู่เบลบน
ฮะเดี๋ยวไปบนโอเคโอเค
ไม่มึงเอาเบลไหนมึงเอาเบลไหน
เบลล่างได้ไหมผมอยู่ในเมืองครับ
สองอันนะ
เหลืออ่ะพี่ตัง
โอ้สองอันเถอะสองอันเถอะ
มีตังค์แค่นี้พี่
เออมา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 
โอเคครับล่างล่าง
เขาว่าไงเขาว่าไงครับเบล
ฮะ
เขาว่าไงบ้าง
เออไวเบลฟ้าสามเม็ดแต่ว่าที่เห็ดนะ
โอ้ยเข้ามานี่เถอะ
ไม่ส่งเหรอ
ไกลไป
สี่แสนห้าเลยเหรอ
เรียกกูกุมารอ้วนไม่อะไกลรับเครื่องให้ได้หน่อยดิพอดีว่าจะแลกรถน่ะค่าสามเครื่องอ่ะแลกตอนนี้แลกได้อยู่ประมาณสามคันอ่ะตอนแรกอ่ะ
โอ้โทษครับโทษครับ
ครับน้อง
ไปไหนน้อง
รับเครื่องยนต์ให้หน่อยรับเครื่องยนต์ครับพี่เกตมีเครื่องยนต์แบ่งขายไหมพี่สักเครื่องพี่เกตเหมยไอ้
เครื่องเบนซินหรือดีเซลครับ
น้องพูดอย่างนี้โดนกระทืบหลายรายแล้วนะ
ตัวพี่ครับขอโทษครับพี่
ครับครับ
ครับผม
ว่าเอานี้ออกมาเถอะจะได้ไป
เมื่อกี้ปล้นไอ้นี่อ่ะได้มาห้าพัน อี พี อ่ะ
ก็แบ่งผมมาพันหนึ่งนะครับ
ไม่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 
พี่ธนบดีผมไม่ได้ด่าพี่เด้อพี่โกรธผมอีก
พี่ซิกตี้ซิกมีอันนี้ป่ะครับพี่
ได้ยินไหมนี่ มาเรีย มารีพี่เกียร์เรียกเข้า จี เอส พี่เกียร์เรียกกูตอนไหนพูดไปเรื่อย
ได้ดีละได้ดีละ
ไหนไวเบ
เขารับที่เหตุนู่นนะอีกนานเลยกว่าเขาจะเข้าเมืองอ่ะ
อ๋อโพสงั้นโพสเรื่อยๆเลยรับเครื่อง
เลยบอกว่าถ้าจะเข้าเมืองตอนไหนบอกละกัน
งั้นรับเครื่องเลยเก้าเอ้แปดแสนรับเครื่องยนต์แปดแสนไปเลย
ปกติมันก็แปด
เอาไว้เป็นค่าทำแผลกับค่าอาหารเม็ด
เลขหกหกหนึ่งครับ
สองแล้ว
หนึ่งหนึ่งพี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เลขอะไรนะ
หกหกหนึ่งครับ
และเองเอาของไปไหนไปขายเหรอ
ใช่ครับแต่รอบที่แล้วมันเกลือมากเลยอะ
หนึ่งศูนย์แปดสี่เนาะ
เลขอะไรครับเลขอะไร
หนึ่งศูนย์แปดสี่แล้วพี่เกียร์เขาจะเรียกกูเข้าดีทำไม
ไม่เราไม่แลกไปก่อนเหรอหรือว่าเอารถไปทำอะไรอ่ะขายหรืออะไร
อะไรนะ
เอารถไปทำอะไร
ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไปแลกกันแหละขึ้นมาพี่เกณมีเครื่องขายผมปะ
พี่เกตไปด้วยไปด้วยไปด้วยไอ้เปียกเอารถไปไอ้เปียกเอาฟอร์ดไป
เคตะน้องเลิฟมึงจะเอาอีกเท่าไหร่ว่ามา
เอาพี่จะโดให้ผมเหรอเอางี้ถ้าพี่ธนบดีรุ่นใหญ่ผมขอให้พี่สามพันให้ผมได้ไหมพี่เลิฟไหนพี่เกียร์ไม่เห็นนะเฟซกูมาเลยอ่ะสามพันกูขอตีสามเอาวะถ้ารุ่นใหญ่จริงเขาโดนมาแล้วคนจริงนะแต่บัลลังก์เขา stream อยู่เหรอใคร
คนไหนขาย อี พี ครับ อี พี ครับ
ตอนไปด้วยปะ
ฮัลโหลใครขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
ขึ้นชื่อให้แกด้วยหนึ่งร้อยเคเอาดิเอามาดิ
มึงเมินสามสิบบาทเหรอ
เฮ้ยกูไม่ได้เมิน
ก็มีหัวใจนะไอ้อ้วนดำคอคาร์บอนหาหลอกสี่เขาไอ้เวน
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะ สามพันสาม
จะไปเหรอไม่บอกอ่ะ
ไม่ไม่ได้ไปแป๊บหนึ่งโพสขายโพสรับร้อยหน่อย
เพื่อนทำอะไรอยู่เพื่อน
มีเครื่องป่ะมีเครื่องป่ะ
ไม่มีมีแต่โค้งตอนนี้
เล่นเครื่องหรือเปล่า
อ๋อเครื่องรับเครื่องกันหน่อย
คนรับไปแล้ว
เฮ้ยวันรับไปแล้ว อ่าแปดแปดสามยี่สิบสี่ใช่ไหม ถูกฮัลโหล
ฮะว่า
แปดสามยี่สิบสี่ใช่ป่ะ
อ่าทำไม แปดสามยี่สี่ไหม
เปล่ากูถามไม่เฉย เป็นหนึ่งนะ ไหนพี่เกียร์กูไม่เห็นเขาทักมาเลย ไหนพี่เกียร์ไม่เห็นทักกูมาเลย
จะทำอะไรเหรอ
ไม่คนดูบอกว่าพี่เกียร์ที่อยู่ดูไว้เขาทักผมมาแต่ผมไม่เห็นเลยผมหาตั้งนานเนี่ย
อืม
ไหน
ก็ให้เขาทักใหม่ไง
พูดไปเรื่อย โทษครับ เดี๋ยวผมลงตีมแล้วเด้อ
อืม